แฟนๆ คึกคักพระเอกดังบินลั่นฟ้าบุกไทย งานนี้สนามบินแตกแน่ สิ้นสุดการรอคอย เพราะล่าสุดศิลปิน พระเอกหนุ่มหน้าใส ชาอึนอู สมาชิกวงอัสโท กำลังจะมีแฟนมิทติ้ง ชาอึนอู 2022 Just One Ten Minutes Star Caravan in Bangkok ในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม 2022 ที่ธันเดอร์โดม เมืองทองธานี และล่าสุดวันนี้ 29 กรกฎาคม 65 ชาอึนอูปรากฏตัวที่สนามบินอินชอน กำลังเดินทางมาประเทศไทย แลนดิ้งลงเครื่องช่วงเวลาประมาณ 14 โมง ขณะเดียวกันก็เริ่มมีแฟนๆ ไปจับจ้องพื้นที่รอต้อนรับหนุ่มซุปตาร์ที่สนามบินสุวรรณภูมิกันแล้ว